ที่เห็นอยู่นะครับนี่คือ สมัยหลวงพ่อคูณอยู่นะครับเขาจะอยู่ในห้อง ปลอดเชื้อห้องนี้นะครับแล้วก็ สุดท้ายของหลวงพ่อคูณก็อยู่ที่นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะไป เข้าไปชมนะครับที่ หลวงพ่อคูณได้อยู่ และใช้ชีวิตอยู่ก่อนที่จะมรณภาพนะครับนี่เป็นห้อง
อยู่นี่ค่ะ
ครับ
เป็นแกเคยนอน
ตอนที่หลวงปู่อยู่เนี่ย
ดูได้
ตอนที่หลวงปู่อยู่เนี่ยนี่คือเครื่องใช้ของหลวงปู่เลยนะ แล้วก็ ขนลุกมากนี่เป็นตัวปั่นจักรยานของหลวงปู่เลย เนี่ย คันเนี้ยผมเคยเห็นหลวงปู่จะออกมาตอนช่วงเช้าแล้วมาปั่นจักรยาน ตัวนี้เลยแล้วก็รถเข็นนี่ก็ใช่ อันนี้เป็นที่นอนของหลวงปู่10 ปีเพิ่งเปิดนะครับ ตัวนี้ นี่ครับนี่คือที่นอนของหลวงปู่ตอนนั้นนะครับ นี่ครับ นี่ครับ นี่ห้องหลวงปู่ที่หลวงปู่ใช้ ชีวิตอยู่ที่นี่แล้วก็จน สุดท้ายผมได้เห็นนะ อันนี้คือ โอ้
มองเห็น
โอ้ โอ้ เข้ามาตอนเห็นแต่ตอนแกอยู่แล้วก็ นี่ขนลุกเลยเนี่ยนี่ขนลุกเลย เนี่ยขนลุกบอกว่าขนลุกเลย นี่ฮะ
รถเจดีย์
นี่คือตอนที่หลวง อ๋อนี่เจดีย์ที่เรามาร่วมสร้างกันนะครับ ตอนนี้ก็ยังสร้างได้เรื่อยๆนะนี่คือห้อง นี่ห้องน้ำที่หลวงปู่ใช้ นะครับทั้งหมดเลยครับใครที่รู้จักผมจะรู้ว่าผม มาวัดหลวงพ่อคูณตั้งแต่สมัยหลวงพ่อคูณอยู่นะครับ นี่คือเก้าอี้ตัวนี้เลยที่หลวงพ่อคูณอยู่ แล้วก็ได้ใช้นะครับก็มี
ห้องปลอดเชื้อ
ครับห้องปลอดเชื้อ นี่ห้องปลอดเชื้อนี่เลยที่ทุกคนเห็น ปกติเขาจะเข็นออกมาตรงนี้ นี่หลวงปู่อยู่นี่ นี่ห้องปลอดเชื้อ นี่ โหนี่ห้องปลอดเชื้อที่หลวงปู่ อยู่นะครับเดี๋ยวผมกราบก่อนขอไหว้ก่อน นี่เป็นสถานที่จริงนะ10 ปีได้เปิดครั้งหนึ่งนะครับผมรู้สึกว่าวันนี้ผมมีบุญมากเพราะว่า ผมได้มาไหว้นะครับที่นอนหลวงพ่อคูณเลยนะ ตก
นานหลวงพ่อทักแล้ว
หลวงพ่อทักแล้วโทรศัพท์ตกเลย หลวงพ่อทักแล้วรู้แล้ว นี่ผมมานี่ขนลุกเลย
ตีถ้าว่าหลวงพ่อโค้งหัวให้นั่นน่ะ
ครับ
โทรศัพท์ร่วง
ครับ นี่ครับนี่คือ นี่จริงๆดูขนแขนผมนี่ขนแขนลุกเลยทั้งของ
ถ้าจะทำบุญก็เอาตังค์ใส่นี้แล้วก็หยิบเหรียญหนึ่งเหรียญ
โอเคครับ
ใส่มือท่านขอพรเลย
เดี๋ยวพี่ถ่ายให้หน่อยได้ไหม
ได้ค่ะ
เดี๋ยวผมจะทำบุญหน่อย เห็นหลวงปู่อยู่ตรงนี้ตลอด ผมมาตั้งแต่หลวง
พี่เดินไปข้างๆนะจะเห็นพี่
ครับ ได้ ผมขอ เอาใส่ตรงนี้เนาะ
ขอขวางเด้อจะได้เห็นพี่เนี่ย
ตรงนี้ไม่ตั้งได้ไม่เป็นไร
ขอขวางโทรศัพท์ เอาใช่ไหม โอเคค่ะเห็นแล้ว
ผมว่าใส่ตรงไหน
ในมือเลยน่ะยัดในมือ
ครับผม มาตลอด ข้างๆนี้เลยใช่ไหม
ค่ะได้
โอเคครับ
ให้ถ่ายให้หรือไลฟ์สดเฉยๆพอ ค่ะ โอ้
เฮงๆแล้วครับวันนี้
หล่อมากเลย
โอเคครับ ทำบุญเต็มที่เลยครับสาธุสาธุดังๆเลยนะครับ ใครที่มีเวลาว่างนะครับให้มา ทำบุญช่วยหลวงปู่สร้างวัดต่อๆไปนะครับ นี่ นี่ครับนี่ฮะ นี่เจ้าหน้าที่ปิดเรียบร้อยนะครับ10 ปีได้เปิดครั้งหนึ่งนะครับวันนี้มีบุญมากมาถึง พี่ใจดีเปิดให้
ตั้งแต่พ.ศ. 58 เพิ่งจะเปิด
โอ้โห
มีล้วงไข่น้ำโชคอีกนะ
ครับ
มีล้วงไข่น้ำโชคเนี่ย
ครับ เดี๋ยวเขาบอกให้ผมล้วงไข่น้ำโชคให้หน่อยอ้าว เดี๋ยวผมจะ ไปเล่าแล้วกันนะผมได้เลขอะไรนะ